เปิดเงื่อนไข คู่แข่งที่สาวไทยต้องเจอรอบ สิบหก ทีมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่สามารถเก็บชัยได้ทั้งสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยทีมสาวไทยที่อยู่ในกลุ่ม เอ สามารถเก็บได้ หก คะแนนเต็มการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นที่แน่นอนแล้วแม้จะเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งเกมก็ตามอย่างไรก็ตามเส้นทางในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องบอกว่าหนักทีเดียวเมื่อจะต้องไขว้สายไปเจอกับทีมจากกลุ่ม เอช ที่มีทั้งเซอร์เบียแชมป์โลกสองสมัยล่าสุดและญี่ปุ่นทีมแกร่งร่วมทวีปเอเชียตามเงื่อนไขก็คือทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ จะต้องพบกับอันดับสองของกลุ่ม เอช และหากหล่นเป็นอันดับสองของกลุ่ม เอ ก็จะต้องเจอกับแชมป์กลุ่ม เอช ซึ่งสถานการณ์ของทั้งสองกลุ่มเหมือนกันคือในกลุ่ม เอ ไทยและเนเธอร์แลนด์จะเจอกันในนัดสุดท้ายเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มขณะที่ในกลุ่ม เอช เซอร์เบียและญี่ปุ่นจะเจอกันเองเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มเช่นกันสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด